ซูหว่านทะลุมิติเข้าไปในนิยายรักโรแมนติกโบราณที่เธอเคยอ่าน ซึ่งเป็นเรื่องราวการถูกสลับสับเปลี่ยนตัวของคุณหนูตัวจริงตัวปลอม เธอได้ทะลุมิติเข้ามาเป็นนางร้ายในเรื่องที่มีชื่อแซ่เดียวกับเธอ ก่อนหน้านี้เธอเคยวิจารณ์นิยายเรื่องนี้อย่างเผ็ดร้อนกับรูมเมทที่เป็นคนแนะนำหนังสือเล่มนี้ ในตอนนั้นเธอยังคุยโวคันโตว่า ถ้าตัวเองได้ถือไพ่ดีขนาดนี้ เธอจะต้องสู้ให้ถึงที่สุด แล้วยังจะสู้แบบทุ่มสุดตัวด้วย รูมเมทของเธอยังหัวเราะเยาะ บอกว่าเธอเพ้อเจ้อ ตัวละครไม่ได้มีมุมมองแบบพระเจ้าเสียหน่อย ซูหวานนอนอยู่บนเตียง ดวงตาเหม่อลอยไปตามความทรงจำเหล่านั้นที่ถาโถมเข้ามา เธอต้องใช้เวลาอยู่นานกว่าจะยอมรับความจริงที่ว่า ตนเองได้ทะลุมิติเข้ามาในนิยายแล้ว เมื่อหนึ่งชั่วยามก่อน ตระกูลกู้ได้รับกู้ยั่วบุตรสาวแท้ๆของพวกเขากลับมาแล้ว แล้วตอนนี้ก็ถึงเวลาของเจ้าของร่างเดิมที่จะต้องถูกส่งตัวกลับไป ซึ่งก็คือซูหวาน คุณหนูตัวปลอม หรือก็คือนางร้ายในนิยายเรื่องนี้ เจ้าของร่างเดิมไม่อยากกลับไปยังตระกูลซู เพราะนอกจากตระกูลซูจะยากจนแล้ว บ้านของพวกเขายังอยู่ในชนบท นางต้องการเป็นคุณหนูใหญ่ผู้สูงศักดิ์ในบ้านตระกูลกู้ต่อไป จึงอ้อนวอนต่อฮูหยินกู้ผู้เป็นแม่บุญธรรมมิให้ไล่นางไป อย่างไรก็ตาม ฮูหยินกู้ยืนกรานในท่าทีของตน ไม่ว่าซูหวานจะร้องไห้คร่ำครวญอย่างไร ก็ไม่ยอมเปลี่ยนใจ ฮูหยินกู้ให้คนส่งตัวนางกลับไป ระหว่างที่กำลังดิ้นรนขัดขืน นางร้องไห้จนหายใจไม่ทัน สำลักออกมาเป็นเลือด ก่อนจะหมดสติไป ฮูหยินกู้เห็นดังนั้น จึงทำได้เพียงส่งนางไปพักที่ห้องรับรองเป็นการชั่วคราว พร้อมกับตามหมอมาดูอาการ